เมื่อไหร่งานจะเสร็จสักทีเนี่ย กดอัปโหลด เฮ้ย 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 ทำไมหน้าจอเป็นเงี้ย เฮ้ย เอาคอมเพิ่งซ่อมมาเอง เฮ้ย อย่าเพิ่งพังดิ เอ๊ะ หรือเป็นเกี่ยวที่เน็ตวะ เฮ้ย กดอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย เราเตอร์เราพังปะวะ ก็ไม่ได้พังนี่ สัญญาณก็ติดอยู่ เออ ช่างมันเถอะ เดี๋ยววันนี้ขึ้นไปนอนก่อนแล้วกัน ทำงานมาทั้งวันแล้ว โอ้ย นอนดีกว่า
บ้านหลังนี้แหละ
หมู่บ้านนี้แหละครับที่มีไวรัสระบาดอยู่
บ้านหลังไหนละจ่า บ้านหลังนี้ใช่ไหม ที่เราอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
น่าจะใช่แหละครับ
เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นอย่างที่เราคิด เฮ้ย โอ้ย ใช่จริงๆด้วยเจ้า Entity แกออกไปจากที่นี่ซะเถอะ เฮ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรขึ้นโอ
เฮ้ยจ่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
้ยเจ็บว้า
จ่ามันหนีไปได้แล้วครับ ผมว่ามันอยู่ตรงนู้นแน่
ฉันว่านะ แกเอาโดรนมาดีกว่า เพื่อสะดวกในการตามหา
ๆ ผมกำลังประกอบอยู่ครับ
เร็วๆสิจ่า ก่อนที่ตัวนั้นน่ะ มันจะไปทำลายหมู่บ้านอื่นอีก จ่าขอรีโมทหน่อย
ได้เลยครับ ท่านลองสำรวจรอบๆดูครับ
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ มันคงไม่อยู่แถวนี้หรอกมั้ง
นั่นไงจ่ามันอยู่ตรงนู้นไง
ไอ้บ้าเอ้ย เจ้าบ้านี่มันมีแผนอะไรอยู่เนี่ย งั้นต้องตามมันไปก่อน เรียบร้อย ฐานมันอยู่ตรงนี้นี่เอง อยู่ใกล้แค่นี้
ผมขอเรียกโดรนของผมกลับมาก่อนได้ไหมครับ พอดีมันมีปัญหา
เฮ้ยจ่าโดนพังไป เฮ้ยจ่าจะวิ่งไปไหน รอผมก่อน
ผมรู้ทางแล้วครับ
เฮ้ยจ่านี่มันเก่งจริงๆเลยเว้ย จ่าขอน้ำยาเห็นตอนกลางคืนหน่อย ผมคิดว่าข้างในนั้นน่ะ มันต้องมืดมากแน่ๆ
นี่แหละครับ น้ำยาไนท์วิชั่น มันสามารถเห็นตอนกลางคืนได้ครับ
จ่าระวังตัวดีๆด้วยล่ะ ข้างล่างนั้นอาจจะมีอันตรายก็ได้ โอ้ ข้างในนี้มีแต่น้ำเต็มไปหมดเลย
ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในนี้แหละครับ
นี่น่าจะเป็นรังของมัน เราต้องสำรวจให้หมดนะจ๊ะ ไม่งั้นอาจจะมีเศษซากตกเหลือ อาจเป็นอันตรายได้ เฮ้ย เฮ้ย ทำไงวันดีมาเนี่ย โอ้ยจ่าก็โดนจับไปอีก ไอ้บ้า ไอ้ลูกแก้วนี่ ฉันต้องทำลายมันให้ได้ ดีนะ ฉันพกธนูมาด้วย ปืนน่าจะทำอะไรมันไม่ได้แน่นอน เฮ้ย เฮ้ย ฮ่า เจอตัวแกจนได้ แกทำอะไรเพื่อนฉันน่ะ เฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย
ฉันไม่มีวันปล่อยเพื่อนแกหรอก แกต้องตาย
เฮ้ย โอ้ย ออกไป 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 ออกไปซะ จ่า เอาเลย จัดการมัน
รับทราบครับ ท่านรีบหนีออกไปเลยครับ
เฮ้ยจ่ารีบหนีออกมาเร็วสิ จะมัวยิงมันทำไมเล่า เร็วจ่าหนีออกมา
โอเคครับ โอเคครับ
ฉันว่าฉันต้องพักแล้วแหละ ฝากด้วยนะฮีโร่บาย โชคดีนะเอนทิตี้ ฉันจะรับช่วงต่อเอง